วันนี้แจ๊สชวนพี่สวยมาเล่น rov โดยแจ๊สจะเล่น skin ใหม่ของลูรี่คู่ ส่วนพี่สวยนั้นก็จะเป็น skin เก่าของ Tel'Annas วันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะดูกันเนี่ย อย่าลืมกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันหน่อยนะ ก่อนจะดูเกมกันเนี่ย แจ๊สมีร้านเติมเกมมานำเสนอ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว และเติมเกม rov บนเว็บเนี่ย รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เฮ้ย คุณหนูอย่างเราๆเนี่ยผ่อนฉ่ำแน่นอน นอกจากนี้ยังเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมเลยนะแม่จ๋าจ่ายได้หลายช่องทางด้วย แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และใน LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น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 
พวกเราจะมากู้โลก
เออโลกไหนนะ
โลกนี้แหละ โลกหน้าอาจจะไม่ได้มาแล้ว ตัวแทนแห่งดวงจันทร์
จะลงทันแกเองอีพวกกระตุ้ด
โอไอมิเนะอามิเนะเออ
เฮ้ย
อุ้ยทำไมผมดูอลังการกว่ากูล่ะ
อ่ากูใหม่กว่าไง
อ๋อ มันเป็นแบบ feel แก่ๆเนาะ กูเป็นแบบนักเรียนสาว
มาเกมเริ่มแล้วปะ
ไหนดูซิอืม อุ้ยอลังอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
เอ้ยอุ้ยสวยจริงสวยว้ายมึงขี่มังกรเลยอ่ะอีดอกว่าวกูอีก
อุ้ยอุ้ยดูปีก
มึงมึงทางไหน
อันดับหนึ่งอ่ะ
บนหรือล่าง
เฮ้ยเฮ้ย เราไปบนดีกว่า
บนบนคืออีดอกอีซุปเปอร์แมนด่าแล้วค่ะมันยืนมองมันยืนมองแล้วอีดอก
ยืนยืนงงยืนตัวแมนยืนงงอุ้ยดูมึงดูสายดีสายอะ
โอ้ใส่สะดือสะดือ
สายแพงมากโอ้
สะดือแพงมากอีดอกลกลกเด็ก
โอ้ my god เอออุ้ยอุ้ย
มึงอย่าดึงสิอีดอกขาดเดี๋ยวสะดือกูขาดมึงเอากระโปรงคิกซี่ก่อนแล้ว
อย่าอะไรนี่ออลงออร่ามึงเจอกู
อืมอืมอืมมันจ้าเหลือเกินว้ายใคร
อุ้ยอะไรกบปะใช่กบปะอุ้ยกบ
ใช่ใช่ใช่กูมีนกดูนกนกไปจิกจิกกีนี่นี่
ไหนไหนไหน เอออุ้ยรถอ่ะ
นี่เลือดหวานเลยปะเจ๊เจ๊เอาไง
อีกบอีกบอีกบ
อีกคนดันแม่งเลยนี่แน่อีดอกอ๋อเจ๊เจ๊เจ๊เข้าวงเข้าวงเข้าวงเจ๊วงวงวงเจ๊วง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 ไปดิไปอู้
อีกบไอ้เจ๊เจ๊ เจ๊ว้าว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 สบายกี่โมงสบายกี่โมงกี่โมงสบายเนี่ย โอ้โอเคโอเคโอเคโอ้บบบบบโอ้ยสะดือขาดสะดือขาดเจ๊
อู้เย้ย โอ้ยมึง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 กลับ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 เพื่อนเพื่อนขึ้นข้างบนเห็นปะอีอ้อยตายเลยอีดอก
ไปทางนี้อุ้ย โอ้ยตายโอ้ยยายโอ้ยเจ๊เดี๋ยวสะดือขาดเร็วๆ
อีอ้อยมันโอเข้าไปช่วยเราเมื่อกี้มันตายเลยอะมึงแต่คือมันมาช้าเกินพวกเรากลับก่อนอะถ้ามันแรงจังวะมึงนี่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 
เข้าไปคนเดียวคะ ไหนอีแบบคนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แบบไอ้
อ่า มึงเอาจัดการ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 อยู่ไหนมึงไปไหนคะเตะแม่งเลยนี่แน่
อีแบบ นี่เอาดิเจ๊ดิดิเจ๊เอาดิ
เอามามามันกลัวอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่มึงเอาอยู่เอาต่อต่อต่อ
เจ๊ดิ เอาดิเอาดิเอาดิเจ๊
ตอนนี้แล้วมึงเอาดิเอาดิเอาดิ อีดอกเอามึงรวบรวบแบบว้ายเปิดแล้วมึงไปมึงไปไปออกไปอย่าออกไปอย่าออกไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาอู้ทันปะ
เฮ้ยรวบตึงเหรอ อามี อามีก่อนก่อนก่อน ว้ายมึงหากูคาบ้านเลย มงคาบ้านเจ๊มงคาบ้าน
ในรอบเจ็ดสิบปีเหรอ
เออเวลาเจ็ดสิบสองปีนี่แหละมงลอยอีดอกแล้วมึงก็อลังการเกินนะกูก็ไม่รู้มันจะว้าเสร็จกี่โมง
เออมึงมึงเอานี่เอาดีๆเออเราอย่าเพิ่งห้ามนะถ้างั้นน่ะ
มึงจะ มึงมามึงมึงไอ้
ใครมาใครมาอีกหยอกเสลอมากโอ้
ลงตกใครก่อน อะไร อะไรอะไร
มึงนะมึงนะมึงนะเอาแม่งเอาแม่งปะเอาแม่งปะ
รอพวกกูเกิดดิเออเออเออมึงมึงรอรอรอรวมตัว
ได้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 
assemble ไพมัน
ได้ได้มึงเจอแน่สุขุมวิทสิบเอ็ดรวมตัว
เออมาอยู่แถวนี้แล้วระวังนะอีอีตัวต้นเรื่องอ่ะ
โอเคมันชอบล่องหนน่ะ
อุ้ยสวยอ่ะโอ้
ผมคือรถเกิดนี่มันมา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 แล้วมันมามันมา
อะไรกู slow motion ค่ะอีดอกอุ้ยมึงเรียกไม่ได้หรอกอย่าเพิ่งเรียก
มึงได้ และ และอ้อยไม่มาหากูเลยมึงอ้อยไม่มาหาเราเอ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 ามอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ย
เอาเอายิงต่อยิงต่อยิงเลิศมาก
อืมลืมลืมแน่นอนอีดอก
เลิศเกินตะลึงหงาย ไม่ได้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 มันทำอะไรกูไม่ได้มันทำอะไรกูไม่ได้มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โต๊ะโต๊ะอะไร อุ้ยเจ๊อีนี่รวบตึงตะลึงเกินอ่ะ
เจ๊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 เอาอย่านะเจ๊อย่า
เจ๊ จะได้ไหมจะได้ไหม
เจ๊ไปไปไปเติมเลือด
เจ๊เจ๊กลับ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 
มามา
วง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 กลับวงกลับบ้านวงกลับบ้าน
อย่าไม่มีไม่มีสองวิสองวิแป๊บนึงใจเย็นเจ๊
เราเรียกเราเรียกรวมพลไหมเจ๊เจ๊รวมพล
โอ้ยเจ๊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 ลงบนแอสเซมเบิล
เจ๊มาเร็ว
อ้าว
เจ๊ อุ้ยเหี้ยเหี้ย
<laughs>
แต่ว่าวงมันก็หมดเร็วเกินแล้วเกินนะอีดอกเออมาแล้วแอสเบอร์แล้วมึงมึงมึงซูเปอร์แมนมา
เออเออเออ โลกโควิดลมตัวลมพลัง
ดีซีมาช่วยมาเวลแล้ว
อ้าวมาแค่นั้นมึง
มาแล้วเจ๊หนูบินมาแล้ว
มาเจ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 มา
เจ๊เอามาวางดักหน้ากูทำไมล่ะอี กูก็ กูก็มา
โอ้ย
เซซีโร่เลยอีดอก
กูวางเฉยๆกูวางเล่นๆน่ะ
โอ้โหวางทำไมวะวางแล้วไม่บอกด้วยอีดอกเอ้ย
กูจะดูว่ามันกดตรงนี้ได้ไหมมึงก็เสลอเดินชนทำไมแต่อีบ้า
อืมอืมอืม
เออเอามาเอาละเอาละกูว่าเอามามามา
อืม มึงอย่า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 กู save save กู
มามึงเตะแม่งเลยนี่น่ะ
save กู save กู save กันเอาไว้กูกูยิงตบกูยิงตบกูยิงตบเดี๋ยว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 
มึงกวางไม่ต้องกวางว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 ง วงวงกูกลับแล้ว
อุ้ยเลือดอีดอกเลือดเลือดกูเลือดกูเลือดกูอยู่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
พาเธอกลับบ้าน นี่นี่นี่มึงเอาไปเขาเอากลับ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 ไป
กลับมา เร็วๆโอเคโอเคโอเค
แล้วคือมึงดูเมดเราสิเป็นอีกิ้งก่าบินได้มันจะทำอะไรเขาได้ปะวะ
โอ้
ไม่เอาตัวโหดๆมาโกงๆมาวะเออ
จริงเอามาทำไมลุงอี้อันเนี้ย ไม่เอาตัวโกมาวะ
เจ๊หนูต้องเอามารีวิวสกินไง
เจ๊เออโอเคโอเคเจ๊หนูช่วยหนูฟาร์มก่อนมา
โอเคมึงฟังเองเหรอ
หนูแบกเองมาเออ
เออเอาแล้วเลยแม่เดี๋ยวก็ได้เองนะเชื่อกูมึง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 กลางกลางก่อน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 
นี่จานกู ช่างมันช่างมัน
ไม่ช่างอีดอกไม่เอาโอ้ยกูช่างก็ได้
มึงเรียก
เจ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 ดิเจเจวงวงวงเจไปไป
เอา เอากูด้วยเอากูด้วยเอากูด้วย โซ่กูไม่กล้าเข้าหรอกอีดอกกูไม่กล้าเข้าหรอกกูไปก่อน
เออ เจเอาไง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 พาเธอกลับบ้านหรือยังไงเจ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ว้าย
ใครมาพาเธอกลับบ้าน assemble ก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนรูอยู่ไหนรูอยู่ไหน
เออเออ ดูอยู่นี่ดูนี่ดูอยู่นี่ดูอยู่นี่กูลูกกูอยู่นี่ลู
อุ้ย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 อีดอกมึงไม่กลัวไม่เลย
กูมาแล้วมึงกูมาเจเจกูมาเจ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 หนูเจเจ
อีกูสนั่นเลยอีดอก
เจหนูมาเจหนูมาเจหนูมาแล้ว
โอ้ my god
เจดูเจ็บอีดอกเอ้ยเอาไงอะพวกเราแบบมีใครแบกได้บ้างวะ
มึง เจ๊เจ๊ไม่บนนี่นี่ไม่ไม่ต้องต้องฟาร์มแป๊บนึงอ่ะต้องอย่าเพิ่งแพ้อ่ะ
เออเออโอ้โหมึงดู
ต้องอดทนไว้
อีพวกนั้นก็เล่นจริงจังกันทำไมฮะเออไม่เอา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 เอ
เจ๊เอา
อ
เออ
เลิศเกินเลิศมากจริงไอไอไอตุ๊กแกบินได้เลิศมันผลักเข้ามา
หนูเริ่มรวยแล้วหนูเริ่มรวยแล้วหนูเริ่มรวยแล้ว เออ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 
มึงจะอะไรมึงจะมึงจะมึง
เจ๊เจ๊อีนกอีนกจะบินอีนกจะบิน
ขัดแม่งเลยพี่นายเอ่ย
เจ๊เจ๊
มาดิพาเธอกลับบ้านเออเออเออ
เจ๊ไปนึงนะเจ๊เจ๊ยสุดเจ๊ยสุดเจ๊ยสุดเดี๋ยวหยุดบ่อแน่
ไม่สดเจ๊ไม่สดเจ๊ไม่สดเออเออเออ
เจ๊ยสุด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 เออเออกูกูกูเริ่มมีคีย์แล้วกูเริ่มมีคีย์แล้วเร็ว
มึงฟัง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  มึงนี่นี่นี่บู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 
ๆโอ้โหกระโดดยังไม่
มึงอ่ะมึงมึงต้องใช้เร็วๆ
ไม่เพื่อนกระโดดยังไม่ยังไม่โดนเลยเมื่อกี้ อีเรา ตลอดมาก
อ๋อเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่กลางเต็มเลยเร็วๆได้อยู่ได้ได้ได้เดี๋ยวได้อยู่
ไปเร็วๆไปตีดิวะ
เออมึงอะยิงสิมึงยิงสิดิ กูให้กูให้ไม่ต้องกลัวเพื่อน เออ
มึงมาบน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 มึงมาบน
มึงระวังนะระวังนะอีตุ๊กแกมันชอบไอ้นี่มา
ค่อยเอสเซเบอร์ค่อยเอสเซเบอร์
มันอยู่ไหนกันวะมึงเห็นว่าล่าสุด
มึงมึงมึงเช็คในภูมิดีเช็คในภูมิดี
ไม่มีพวกนี้มีมีเชื่อกูเชื่อกูมันอยู่ข้างล่างมันขับรถมาแน่นอน
ว้าย
มึงมึงมามามา
ว้ายว้าย
ไอ้ตะเบิร์มึงเข้ามาเข้ามาไปไหนมึงเข้าไปไหนมึงเข้ามานี่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วอู้
เอสเซเบอร์ไปดิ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 
ลุยแม่งเลยอีดอกเอาแม่งเลยมา สุขุมวิทรวมพลัง
เจ๊เอาอีดิ
เออเจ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 เออเลิศ
อีดิ เฮ้ยเจ๊กลับบ้านพากูกลับบ้านพากูกลับบ้าน
มึงมึงหนีออกจากวงกูมึงพาไปมึงหนีมึงหนีกูจะพายมึงหนีกูไปแล้ว
อีเจ๊ โอเคโอเค
เออ
มันไหนอยู่ไหน
พาเธอกลับบ้านก่อน
ช่วยยิงกูช่วยยิงกูช่วยยิงกูช่วยยิง
โอเคเอาเลยเจเจมันมันขับรถหนีมันขับรถหนี
ช่วยยิง กลับบ้านกูกลับบ้าน
มันมันขับรถหนีไปแล้วอีดอกมันขับรถหนีไปแกเหี้ยมา มันพาเพื่อนมันหนีอ่ะนี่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 
ว้าย
มามาพาเธอกลับบ้าน
เจ๊ ไปวางอย่าวางตรงนู้นมึงไปวางใน
เอาละมึงยิงมันมึงยิงมันมันเจ็บยิงมันหน่อย
เฮ้ยได้เลยเจ๊ได้เลยเจ๊ได้เลยเจ๊
เจเจระวังเจระวังเข้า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 
เจ๊เจ๊ไปไปไป
พาเธอกลับบ้านก่อนเออเอออุ้ย
เจ๊เจ๊อีทันเดอร์เบิร์ดอีทันเดอร์เบิร์ดสู้กับซูเปอร์แมนอยู่อีทันเดอร์เบิร์ดสู้กับซูเปอร์แมนอยู่
มึงดูนี่อีนั่น อุ้ยมันชนะด้วยว่ะมันชนะด้วยย้อยเอาหน่อยดิย้อยอ่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
อู้หูอู้หูโอ้ ได้ปะเออตุ๊กแกเลิศตุ๊กแกเลิศมึงนาคีมานาคีนะนาคีมานาคีมา
เออ ขาสั้นนิดหน่อย ได้เจ๊นาคีนาคีเจ๊เจ๊มันมาแล้วมันมาคีมันมันรถทัวร์มามันรถทัวร์มาอุ้ยพากูกลับบ้านอีกเลยเดียว
เจ๊อะไรมายังไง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 
วางดักหน้ากูแล้ว
มึงมึงเดินเดินเข้ามาเองค่ะกูวางตั้งนานแล้วค่ะเพอร์เจอร์
นี่ เจ๊มาเอาแดงก่อนได้ปะ
มึงเอามึงเอามึงเอาไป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 มึงหูดอกเดินไม่เกรงกลัวตีนเลยเมื่อกี้งงมากเขาอ้อมกันอะไร
เอาแดงก่อน ไม่กลัวเท่าไหร่ อีรถทัวร์อีรถทัวร์อีรถทัวร์รถทัวร์
เอาเลยเหรอ มันขับรถหนีได้นะมึงมีอะไรขัดขัดมาได้ปะล่ะมามามา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไม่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 มีแต่ว่า
มึงมึงอยู่ใกล้กูไว้นะใกล้กูไว้กูจะพามึงกลับบ้านนะ
ไปรอเออ มึงมึงโอเคโอเค
กูรอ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 กูบอกว่ากูรอไอ้อีดอย
กูรอด้วยกูรอด้วย กูรอด้วยกูรอด้วยกูรอด้วยเจ๊มาแน่
โอเคโอเค
เจ๊เจ๊เตรียมตัวกลับบ้านนะ
โอเคได้ได้เจ๊เจ๊
เจ๊เตรียมตัวกลับบ้านเร็ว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 
วันนี้วันนี้เร็วๆกลับมากลับมา
เออไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
พาเธอกลับบ้าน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 โอ้ยอุ้ยมันเข้ามาข้างในเร็วเร็วเร็วเจ๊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 
ไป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  เร็วเร็วเจ๊เจ๊เจ๊
ป้อมป้อมเจ๊ป้อมป้อมป้อม
เจ๊เร็วเร็ว
ป้อมเจ๊ป้อมนี่นายอีดอกทองเออเลิกเลิกเลย
ตี ตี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  ตีตีอยู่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 เจ๊
พาเธอกลับบ้านฮิวพาเธอกลับบ้าน
ตีอยู่
เลิกยอมแพ้ก่อนยอมในนักหนาเอาไม่เดียวไม่เดียวไม่ดีเอาไม่ดีเอาไม่ดีเอาเลยเจ๊เจ๊
ตีอยู่ตีอยู่ ตีอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊เออ
เฮ้ย
โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่เอาเลยเจ๊เจ๊อีเจ๊เออเลิศมากเจ๊
เจ๊ไป เจ๊กลับบ้านได้เหรอไป
กับเออเลิศเลิศเลิศ
พากลับบ้านไป
อุ้ยอีนี่อุ้ยเออเห็นนี่แหละถูกต้อง
เจ๊มา เออเจ๊ตีเจ๊เจ๊ไปกลางไปกลางไปกลางรถรถรถแพ้เลยคะยอมแพ้เลยคะ
มันตายสิดัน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  เออเลิกยอมแพ้ก่อนค่ะ
เออ
เล่นได้ขนาดนี้
พวกเราเป็น เออตัวแทนดวงจันทร์นะคะ
เออมึงจัดการกลางมึงให้มันจัดการกลางเดี๋ยวเราเราเอาซ้ายเราเอาซ้าย
ไม่ไม่ไม่ ไปกลางโอเคโอเค รอซ้ายรอซ้ายโอเคโอเค
อุ้ยสัตว์มึงอยู่ตรงกลางไอ้ดอกทอง
รอซ้ายเจ๊เรียกหนูได้นะแต่ทุกเมื่อเลยเจ๊
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้าวิอีดอกเล่นไงอ่ะมานี่มาเพื่อนมามามาอย่างเงี้ยเหรอได้สองป้อมเออเลิศเลิศถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่เอาเอาเลสเอาเลสเออเอาให้มันเอาให้มันเอาให้มันเอออ้าว
โอเคโอเคโอเค โอเคมึงถอยมานะมึงถอยมานะ โอเคโอเคโอเค ไป อ้าว ทำไมเนี่ยฮีนี่ มึงคือฝั่งมันปะเนี่ย
ไม่ใช่กูจะช่วยมึงด้วยซ้ำ
เดี๋ยวกูรอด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 
โอเคโอเค
มันมาแน่
กูมันมึงอยู่ใกล้กูมึงมองหน้ากูไปนะอีดอกไม่ได้วิ่งเตลิดไปไหนก็ไม่รู้เพอเจอร์มึงอ่ะ
โอเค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 เอานี้นะกวนนี้นะกวนนี้นะไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
เออเอาเลย เออมึงยิงมึงยิงไหมมึงยิงไม่ต้องกลัว
มึงไปดักมึงไปดักไว้เออ
เออเออมันยังไม่เดี๋ยวอ้อยเข้าถ้ามันตรงอ้อยมึงค่อยเยอะเลิกยิงมึงอีกบมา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 
โอเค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 
อีรถมารถมารถมา มาเดี๋ยวมึงมาทำไมมึงมาอะไรมึงอะไรมึงมาอะไรอย่าเพิ่งกลับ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 อย่าเพิ่งเจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหน
เจห้าวมากเจ
ได้ได้ได้เออได้อยู่ได้อยู่เจ๊ดูยิงดูยิงยิงยิง
โอเคโอเค โอเค
โอ้ยอีนี่พ่นอีมังกรพ่นมังกรอยู่
โอเคมังกรพวกมังกรแปลว่าอะไรวะไม่ให้สมมติมันกลับมึงมึงมึงใครเจ็บใครเจ็บไอ้เจ็บมึงอีนกอีนกนกออกเดี๋ยวกูทำให้มันบินไม่ขึ้นได้
แต่อย่าเพิ่งกลับ รอกูด้วย เจ๊เจ๊เจ๊ เอาดูดิเอาดูดิ ได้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  ไปได้เลยอีจอก
มึงเลิกบินก่อนค่ะมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนนี่แน่
เจ๊ เจ๊โอ้ย
เจ๊เออยังไงคะนกจิกกีตาย
รัก ตัวแทนตัวฉันมาก
อืมโคตรจะเลิศเจ๊เจ๊เจ๊ลองเจ๊เจ๊เจ๊
เจ๊
อืออย่าเข้ามาค่ะ
อืม อะไรคะ
อู้ กลับบ้านพาเธอกลับบ้านก่อนกูกลับบ้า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 นแล้วเออ
เจ๊ เจ๊เจ๊ โอเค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 ดูถอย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 
กูกูมากูมาทำไมอ่ะไม่ต้องถามว่ามาทำไมกูกลับอีกรอบนึงกูกลับกูกลับอีกรอบนึงไม่ต้องถามว่ามาทำไมก็เพราะว่าใจมันคิดถึง
เจ๊มาทำไม ไปเจ๊ก็ไปเจ๊ก็ไป โอเคโอเคโอเคเลิศอันดับหนึ่งอันดับอุ้ยโซจึ้งอะตัวเมน เมนลูอี้มากลูอี้เมนลูคี้อะ
<laughs> อีตัวว่าตัวหนักกว่ากูอีกตัวหนาวกูอีกอีดอกนำหน่อย
ขอตายหน่อย เจ๊มาเจ๊มา
อะไรคะอะไรคะเจเจลองเจเจใกล้ๆกูมาเจเจอยู่ใกล้หนูเจอยู่ใกล้หนูไว้เจไม่ต้องกลัวเออเออกูเปลี่ยนเป็นล้างให้มึงดีไหมเนี่ย้
อืมอืมเจ๊เจ๊เจ๊โอเคโอเคมันลบตึงมันลบตึง มันลบตึงโอเคโอเคโอเคเจ๊เจ๊เจ๊ อู เจ๊ดูยิงยืนยิงนี่เป็นมึง
เออยิงนี้มันมามันมามันมามา
ว้าย ว้าย ตะลึงแน่นอน
มอจะลึงหงายแล้วกูลาก่อนเพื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 ่อนโอ้ย
เราจะได้เจ๊กลับบ้านเจ๊กลับบ้าน อีนี่รวบตึงตะลึงเกินอ่ะ
กูกูต้องเปลี่ยนแล้วมึงทานแล้วเนี่ยมึงอีพวกเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้านะกูเปลี่ยนแป๊บ
โอเคโอเค
กูเป็นล้างแล้วมึงเลิศกว่า
อุ้ยกูอาตายเกิดก่อนกูอาตายเกิดก่อนพี่ตายอุ้ยเพื่อนฆ่าได้ปะ
กูต้องขาย เอากูก็เป็นล้างอยู่นี่ว่ามึงก็เป็นล้างแต่กูไม่ได้ใช้
โอเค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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผิดพลาดก็ได้คนเราผิดพลาดก็ได้แต่อย่าผิดบ่อย
โอ้เออเออเออเลิศร้อยอ้อยอ้อยชิบหายแล้ว
อุ้ยเหมือนเพื่อนจะ ว่ายังไงยังไงอย่าอุ้ยมึงไม่ได้เนี่ยเราจะกันได้ปะ
มึงกลับมังกรกลับมึงจะเกิดหรือเปล่านะสิบวิอ่ะ
แต่ว่าเราเราคลิปเราชนะคลิปเราชนะคลิปเราชนะอยู่
โอเคโอเค ชิบหายมังกรไม่ได้กลับมังกรไม่ได้กลับอีดอกมังกรไม่ได้กลับ
มังกร มังกรไง how to how to how to ไหม
มังกร มังกร
how to ไหม
เทนโยดากอนเขี้ยวกุดกูอีดอกเขี้ยวกุดสู้หน่อยวิ่งอย่างเดียวเลยอีดอกไม่พ้นเลยวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวเลย
how to ไหม เออเทียบไปไง นี่นี่นี่เอาหน้าใส่กระแพงไปหน้าใส่กระแพงเออ
แล้วนางวิ่งอย่างเดียวเลยนะนางไม่ต้องพ้นเลยไม่ได้เลยโอเคมึงกูรู้ตัวแล้วว่ากูมีล้างแล้วมึงตอนแรกกูไม่รู้กูคิดว่ามันเป็นเพิ่มเลือด
ไม่ซูแม่ต้องไปดันล่างอ่ะมึงเรียก
ใช่ซึ่งมันต้องต้องแยกอ่ะ
ประเด็นคือมึง มึงเรียกได้ไงมึงรวมพลได้อ่ะ
เออมันไม่ยอมไปไงมันจะรวมมึงลองมีอีนี่อีปืนกลอย่างนี้เมื่อกี้เห็นแบบ มึงข้างล่างข้างล่างมึงมึงมึงอยู่กับกูอยู่กับกูอยู่กับกูไปไหนนะอีดอกไปไหนไปไหนก่อน
เอ๊ะไปเลย ยิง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 อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ยยิงอยู่เจ๊เฮ้ย
เฮ้ยเจมันจะตายหมดเจมันจะตายหมดเจเจเอาหมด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 เออเออ
ตาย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 
อุ้ยมันแรงเกินอ่ะกูยืนบูไม่ได้กูต้องแบบเออต้องล้างทันทีอ่ะ
หนูช่วยอยู่เจ๊หนูช่วย โอเค ช่วยกันช่วยกันเร็ว
เอ้ยมึงลองมึงเจ็บนะมึงเจ็บนะมึงเจ็บมึงเจ็บนะมึงเจ็บนะ
ช่วยกัน ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยอีซูแม่ช่วยกูหน่อยดิ เหี้ย ซูแม่ไหนดิเฮ้ย
เร็วเร็วเร็วเออมันต้องกันบ้านมึงยิงต่อมึงยิงต่อเร็วมันต้องกันบ้านได้นะนะลองมันลัดนะมึงอีสวยเอาดีๆเปลี่ยนช็อตเปลี่ยนเกมอีสวยอีสวยยิงกบอีกบก่อนอีกบยิงกบยิงกบ
โอเคโอเค โอเค อีกบอีกบ
ยิงไปก่อนยิงกบยิงกบแล้วเอาต่อต่อต่อไอ้นั่นต่อไอ้นั่นต่อเร็วเร็วเร็วเออเอาแม่งต่อเอาแม่งต่อสวยเลิศเลิศเลิศ
ตายค่ะอีจอกตายก่อน
โอ้ยมันเลิศว่ะอุ้ยมังกรจะบุกบ้านเลยอีดอก
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
มังกรบุกบ้านแล้วกูยังไม่เกิดเลยมังกร
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนโอ้ หยุดก่อน เดี๋ยวก่อนไปเร็วมากปัญหาดูเดนว่ะมึง
คือ คือแกกลัวจะไม่จบเหรอวะแกกลัว เพื่อนเขาตีมังกรมังกรอีดอกนี่ตีบ้านเลย
เอออุ้ย เอ็ม วี พี จะได้ เอ็ม วี พี
จริงเหรอกูได้ได้ไงวะ
โอ้
ให้ไปได้ไงวะเนี่ย